หนึ่งในโมเดลธุรกิจที่เราได้ลงมือทำจริง โดยการที่เราเนี่ยได้นำผลไม้มาแปรรูปเป็นเครื่องดื่มม็อกเทล เบื้องหลังคือทำงานกันหนักมากค่ะ การดำเนินงานทั้งหมดที่เราทำมากินเวลาเกือบ ห้า เดือนเชียวค่ะ ซึ่งคุณได้ฟังสิ่งที่เราทำ ห้า เดือนภายใน ห้า นาที
กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ใน episode ที่ สอง กับรายการของเรา Learn Real with Interbiz เนื้อหาเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ จากการคิดจริงทำจริงของเราเนี่ยจัดเต็มไปกว่า อี พี ก่อนๆอีกนะครับเนี่ยกับโมเดลธุรกิจที่ชื่อว่า BeatMock Project เรามาทำความรู้จักกับหนึ่งในสมาชิกของ BeatMock Project ที่จะมาพูดคุยในวันนี้กันได้เลยครับ
Hey, girl, I saw you sitting round. Don't be wasting time. I wanna see your smile. Mm. Hey, you, you wanna go with me? I'll be your
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ใน อี พี ก่อนเราได้พูดถึงโปรเจกต์เชิงวิชาการไปแล้ว แต่ว่าในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงหนึ่งในโมเดลธุรกิจที่เราได้ลงมือทำจริง ตั้งแต่การวางแผนธุรกิจจนมีผลิตภัณฑ์ที่พร้อมออกสู่ตลาด ผ่านการ research และลงพื้นที่จริงในชื่อ BeatMock Project ค่ะ
Me, I make sure to be the best you ever had. If I was your man,
พอจะช่วยเกริ่นถึง BeatMock Project ให้ผู้ชมได้รู้จักหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ BeatMock Project น่ะหรอ เป็นการสร้างโมเดลธุรกิจเพื่อเพิ่ม value สู่ชุมชน และเกษตรกรผู้ปลูกผลไม้ โดยการที่เราเนี่ยได้นำผลไม้มาแปรรูปเป็นเครื่องดื่มม็อกเทล จากนั้นเราก็ส่งต่อความรู้ต่างๆสู่ชุมชน ผ่านงานเวิร์กช็อปที่เราจัดขึ้นในรายวิชาสัมมนาธุรกิจระหว่างประเทศของเอกเรา
would be as happy as can.
แล้วอะไรคือแรงบันดาลใจของคุณลุงและเพื่อนๆในการทำโปรเจกต์นี้ครับ
จริงๆ ตอนแรกเราก็ยังไม่ได้มีแรงบันดาลใจอะไรเป็นพิเศษหรอกค่ะ แต่พอเราได้เริ่มศึกษามากขึ้นเกี่ยวกับกระแสในตอนนั้น แล้วก็บวกกับความชอบของเราในเครื่องดื่มม็อกเทลด้วยเนี่ย เราก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาค่ะ โดยการทำผลิตภัณฑ์จากผลไม้ โดยการแปรรูปไปเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มม็อกเทล โดยแรงบันดาลใจหลักๆ ก็คือเราอะอยากจะช่วยลดปัญหาผลไม้ราคาตกต่ำในตอนนั้นด้วย แล้วก็อยากที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับผลไม้แปรรูป จนนำไปสู่รายได้ที่เพิ่มสูงขึ้นของเกษตรกรผู้ปลูกผลไม้ และทั้งหมดนี้ก็คือแรงบันดาลใจในการทำโปรเจกต์ BeatMock ของเราค่ะ
แล้วกว่าจะมาเป็น BeatMock Project เนี่ยต้องศึกษาข้อมูลมาพอสมควรเลยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะว่าเราศึกษามาเยอะมากแบบมากจริงๆค่ะ กว่าจะมาเป็นโมเดลธุรกิจที่ทุกคนเห็นกันอยู่นี้นะคะ เบื้องหลังคือทำงานกันหนักมากค่ะ เริ่มแรกเนี่ยเราทุกคนก็ช่วยกันออกไอเดียก่อนค่ะว่าเราจะทำอะไรกันดี งมกันอยู่ตั้งนานสองนาน ทั้งเถียงกัน แล้วก็ดูความชอบของเราแต่ละคนเนี่ยที่จะทำมันด้วยว่าเราจะไปได้สุดทางหรือเปล่า แล้วมันก็ต้องเป็นงานที่ดูท้าทายด้วยนิดนึงค่ะ แล้วสุดท้ายค่ะ ทุกคนก็โอเคค่ะ ที่จะทำเครื่องดื่ม Beat Mock หรือว่าเป็นเครื่องดื่มม็อกเทลด้วยกัน แล้วก็มีความชอบเหมือนกันค่ะ แล้วพอเราได้ภาพใหญ่แล้วใช่ไหมคะ เราก็ค่อยมาลง detail กันในแต่ละจุดค่ะ เริ่มจากการรวบรวมข้อมูลจากแหล่งต่างๆ จากนั้นก็ประชุมกันค่ะ ประชุมกันบ่อยมากจริงๆค่ะ ประมาณ สี่ วันต่อสัปดาห์ได้เลยนะคะ ช่วงนั้นคือหนักสำหรับเราทุกคนมากจริงๆค่ะ เราทำงานหนักจนได้โมเดลธุรกิจที่เป็นร่างออกมานะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ลุยงานกันต่อเลยค่ะ โดยการที่เราลงพื้นที่จริงเพื่อพบเกษตรกรตัวจริงค่ะ แล้วก็รวบรวมข้อมูลเชิงลึกนะคะ ที่เป็นข้อมูลที่ได้จากคนจากแหล่งกำเนิดจริงๆค่ะ พร้อมทั้งนำผลไม้นะคะ มาทำเป็นโมเดลของผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ เราลองผิดลองถูกกันอยู่หลายครั้งมากกว่าจะได้สูตรที่เราคิดว่าใช่ค่ะ แล้วสุดท้ายเราก็ได้มันมาค่ะ แล้วเราคิดว่าสูตรนั้นต้องอร่อยแน่นอนค่ะ พอเราได้ product เป็นชิ้นเป็นอันแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาเริ่มวางแผนธุรกิจกันค่ะ เราวางแผนธุรกิจไปพร้อมๆกับการออกแบบบรรจุภัณฑ์ด้วยตัวเราเอง ซึ่งมันเป็นงานใหม่ที่ท้าทายสำหรับเรามากเลยนะคะ ก็คือเป็นงานใหม่ที่แบบมันไม่ใช่เล่นๆเลย แต่ว่าเราก็ลองทำมันดูค่ะ แล้วเราก็ลองทำการโปรโมทการตลาดด้วยตัวเองด้วย แล้วทั้งหมดเนี่ยมันก็กว่าจะผ่านมา มันไม่ได้ง่ายๆ เราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา แต่สุดท้ายอ่ะมันก็ออกมาเป็นงานที่เราคาดหวังไว้ค่ะ แล้วก็ได้ออกมาสู่สายตาของชุมชนและผู้ที่สนใจผ่านงานสัมมนาที่เราจัดขึ้น แต่เห็นอย่างนี้เนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยนะคะทุกคน ทั้งหมดเนี่ยการดำเนินงานทั้งหมดที่เราทำมากินเวลาเกือบห้าเดือนเชียวค่ะ แล้วเราไม่ได้คิดแล้วก็ทำมันได้เลย แล้วก็ใช้เวลาเพียงห้าเดือน แต่ว่ามันเกิดจากการสั่งสมประสบการณ์และความรู้ตลอดการเรียนรู้รายวิชาต่างๆ ตลอดสี่ปีของเราจนออกมาเป็นโปรเจกต์นี้ได้ค่ะ
สุดท้ายแล้วโปรเจกต์นี้เนี่ยถูกนำเสนอผ่านการสัมมนาอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว โปรเจกต์นี้ถูกนำเสนอผ่านงานสัมมนาที่เราจัดขึ้น เป็นทั้งงานที่ให้ความรู้ด้านธุรกิจและส่งต่อโมเดลธุรกิจที่สามารถต่อยอดได้
ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับผมอยากให้คุณ Rungtawun เนี่ยฝากอะไรถึงผู้ที่รับชมอยู่ตอนนี้หน่อยครับ
สิ่งสำคัญที่เราอยากจะบอกทุกคนไม่ใช่แบรนด์ที่เราทำหรือว่าสูตรม็อกเทล แต่เราเนี่ยอยากจะส่งมอบแล้วก็ส่งต่อความรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่เราได้รับ คุณเชื่อไหมว่าการเรียนรู้จากประสบการณ์คนอื่นทำให้คุณเนี่ยมีความรู้ที่กว้างขึ้น มองโลกได้กว้างขึ้น ซึ่งคุณได้ฟังสิ่งที่เราทำห้าเดือนภายในห้านาที ก็ทำให้คุณได้รู้มากกว่าเราไปตั้งมากแล้ว แต่ถ้าหากคุณได้ลงมือทำอะไรจริงๆด้วยตัวเองสักอย่าง แน่นอนว่าความพยายามทั้งหมดจะให้ผลลัพธ์เป็นความรู้ประสบการณ์และความทรงจำดีๆกลับไปแน่นอน
เรามักหลีกเลี่ยงการลงมือทำ เพราะเราคิดว่าจะต้องรู้มากกว่านี้ก่อน ทั้งๆที่การเรียนรู้ที่ดีที่สุด ก็คือการลงมือทำ แล้วพบกับรายการ Learn Real with Interbiz ใน อี พี ต่อไปได้เลยนะครับ
Real low, low. One foot to the left and jump to the right. On your feet. And get on down. And get on down. Real low, low. One foot to the left and jump to the right. Don't stop. On your feet. And get on down. Real low, real low, yeah. On your feet. And get on down. Real low, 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 low. One foot to the left and jump to the right.